อ้ายวันนี้เริ่มมืดแล้วสิ นั่นบ้านอะไรของใครน่ะ มันช่างสวยเหลือเกิน นี่บ้านอะไรเนี่ยโอ้โหไปดูรอบๆบ้านซะก่อนดิ กำลังง่วงนอนอยู่พอดีเลย บ้านอะไรของใครล่ะเนี่ย ทำไมมันช่างสวยขนาดนี้ ใครช่างสร้างนะ ช่วยด้วย นั่นมันบ้านอะไรน่ะ ข้าไม่อยู่แล้ว นั่นมันบ้านผีสิงชัดๆ ใช่ไหมเจ้า creeper เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ ไม่ อ่ะครับ โอเคนะครับ ก็พบกับผมนะครับ Mister Caster นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างบ้านนี่ บ้านผีสิงนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันจะมีเสียงด้วยนะ นะครับ สร้างยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้ ผมจะเอาเป็น moss stone นะฮะ มันเหมือนดีนะ หรือให้ผมเอาเป็น mossy stone brick ก็ได้ แต่ผมเอา moss stone นี่แหละนะครับ แล้วก็นี่ ต่อไปก็นี่ dispenser dropper ไม่รู้ได้เปล่า แต่ผมใช้ dispenser แล้วก็นี่ครับ เอิ่มก็เรียกว่าอะไรนะ แพลตเหรอ เออครับ แพลตแต่ผมจะเอาเป็นแผ่นเหล็กนะ แล้วก็นี่ iron door แล้วก็ glass block นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ไฟด้วยก็ได้ครับ torch อะวิธีการสร้างก็ง่ายๆครับ แบบนี้ เอาเท่าไหนก็ได้ ผมเอาเท่านี้พอ สอง นะครับ สร้างบ้านเท่าไหนก็ได้นะครับ ผมเอาแค่นี้ก็พอ สร้างเล่นๆ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ผมหาเจอในเน็ต ผมไปพิมพ์ว่าวิธีแกล้งเพื่อนใน Minecraft นะฮะ แล้วมันก็มีให้ แต่ผมไม่รู้ชื่อเว็บนะฮะ ชื่อเว็บมันแปลกๆนะ มันยาวมาก เป็นภาษาอังกฤษอะโคตรยาวครับ เอช ที ที พี อะไรสักอย่างนะครับ อ่า ต่อไปก็วาง iron door นะ เนี่ย แล้วก็ขุดลงไป ให้สุดเลย แล้วขุดสองบล็อกนั้น วางแบบนี้ เอ้ย ไม่ดิ มันจะเหยียบไม่ถึง เอ้ย แบบตรงนั้นอะโอเค โอเค เอิ่มแล้วไปทำไมเนี่ย เอิ่ม เออ ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ผมลืม ลืมบอกฮะ ต้องมี spawn ghast ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ เท่าไหร่ก็ได้นะ เอาหกสี่ แล้วก็ใช้ดินปิดนะครับ โอ้ย วาง โอ้ย เห็นไหมครับ มันจะหลุดแบบนี้นะ สังเกตนะครับ มันจะหลุดแบบนี้ สำหรับคนที่หลุดแบบผมนะฮะ ให้นะครับ วางบล็อกตกแต่งนะฮะ ให้มันสยอง สำหรับคนที่ตัวมันหลุดนะ ถ้าคน คนที่ตัวแก๊สมันอยู่ใต้ดินก็ไม่ต้องทำแบบนี้ มันก็จะร้องเลย เห็นไหมครับ เสียงมันจะสยองสยองนะ อ่ะ สมมติว่าผมเป็นโหมดเกมโหมดศูนย์นะ แล้วเดินเข้าไป เฮ้ย นี่บ้านใครอ่ะ มันช่างสวยเหลือเกิน ถ้าจะทำเป็นกับดักก็ไม่ต้องวางผลักอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แพลต แพลต อะไรเนี่ยข้างในฮะ เนี่ย ให้ขุดแบบนี้นะครับ ถ้าจะแกล้งคน แล้วไม่ต้องวางข้างในนะฮะ อันเนี้ยไม่ต้องวาง หรือไม่ต้องขุดข้างบนให้อยู่ในความมืดเลยได้ แล้วก็ Survivor เดินมา เย้ อ่า ตัวอะไร อ๋อ ไปตาย ครับ เสียงมันจะเหมือนผีมากนะครับ
เดี๋ยวเก็บค่า
มา โอเคครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ ผมก็ได้ตกแต่งนิดหนึ่งครับ แต่มันก็เริ่มหายไปแล้ว ช่างมัน ดูใหม่นะ เมื่อกี้ย้ายมานะครับ มา อืม เมื่อกี้ถึงไหนวะ กำลังจะเข้าอ่ะ ถ้าเป็น Survivor นะครับ ก็ไม่ต้องมีแบบเนี้ย ผลักอะไรข้างในนะฮะ เดินเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็เป็นคุกก็ได้นะ คุก วี ไอ พี นะครับ แบบคุกผีสิงอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปด้วย อ่ะ ก็บ๊ายบาย คลิปนี้ขอไม่มี intro นะ ขี้เกียจตัดต่อ ไปแล้ว